สวัสดีค่ะ พบกับเพชรค่ะ ใครอยากมีสุขภาพดีเชิญทางนี้ค่ะ เพชรเชื่อว่าคนนะคะบนโลกใบนี้นะคะ ทุกๆคนก็อยากที่จะมีใบหน้าที่สวยงาม ไร้รอยตีนกา หรือว่าดูอ่อนวัยหรือว่าอ่อนเยาว์นะคะ ไม่ว่าจะเป็นนะคะวัยนะคะกำลังเข้า 45 เหมือนเพชรนะคะ ก็ไม่อยากจะแก่เนาะเราก็อยากที่จะมีใบหน้าที่สวยงามเต่งตึงอยู่เสมอ วันนี้เราจะมาบริหารใบหน้ากันค่ะ แล้วก็มีการนะคะนวดสปาใบหน้านะคะ เพื่อลดรอยตีนกาและทำให้คุณดูอ่อนเยาว์และอ่อนวัยอยู่เสมอ ถ้าใครที่นะคะสนใจไม่ว่าจะเป็นนะคะท่านชายท่านหญิงหรือว่าเด็กและผู้ใหญ่นะสามารถที่จะนะคะทำตามเพชรไปได้เลยนะคะ ก่อนอื่นให้ท่านผู้ชมนั่งตัวตรงหลังตรง แล้วก็เดี๋ยวเราจะมาบริหาร warm up กันนะคะ วิธีแรกให้ท่านผู้ชมสูดเอาลมเข้ามาทางปากนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะทำให้แก้มนะคะกระพุ้งแก้มนะคะ พองออกมาแล้วก็จะนะคะ บิดไปทางซ้าย บิดไปทางขวาเริ่มเลยค่ะสูดลมเข้ามาท่าที่2นะคะ เราก็จะมาบริหารนะคะ แล้วก็พูดเป็นตัวอักษรกันก็จะเป็นตัว O ตัว U แล้วก็ตัว X แบบนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะ ตัว O ค่ะ O ตัว U X แล้วต่อไปนะคะ เดี๋ยวเรานะคะจะทำแบบว่าจูบปากเริ่มเลยต่อไปเราทำหน้าย่นเข้ามาหาด้วยกันในการมองรวมมาแบบนี้นะคะแล้วก็ปรับสภาพสักครู่นะคะ ต่อไปนะคะ ตามองบนแล้วแลบลิ้นออกมานะคะเดี๋ยวเพชรสาธิตให้ดูนะคะ 1 2 3ท่านี้อาจจะดูตลกนิดนึงนะคะ แต่ว่าช่วยบริหารนะคะ กล้ามเนื้อของใบหน้าทำให้เลือดสูบฉีดได้ดีนะคะ ถ้าต่อไปนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาลดนะคะ เหนียงตรงลำคอนะคะ ให้ท่านผู้ชมยืดคอเข้าไปสูงๆนะคะ แล้วก็ทำปากจูนะคะ หรือว่าท่าจูบนั่นเองค่ะ 1 2 3 บริหารสัก10รอบนะคะ ต่อไปนะคะ เราจะบริหารนะคะ หน้าแล้วก็หันไปทางซ้าย หันไปทางขวา แล้วก็มีท่านผู้ชมบางท่านก็บอกว่า อ้าว ถ้าทำท่านี้ไม่ทำให้หน้าเหี่ยวย่นเหรอคะ เรามีการยุยี่ใบหน้าเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมาใช้มือทั้งสองนะคะ นิ้วกลางและนิ้วนางนะคะ มา วางทาบตรงบริเวณระหว่างคิ้วแล้วก็ตาทั้งสองนะคะ ให้เราดึงนะคะ ขึ้นมานะคะ เป็นการยกกระชับตรงบริเวณหางตาไม่ให้หางตาหรือว่าคิ้วตกนั่นเองนะคะ สัก10รอบนะคะ ใครมีเวลาทำ 20-30 รอบนะคะ แล้วคิ้วของคุณจะไม่ตกนะคะ ก็จะนะคะชี้ขึ้นไปนะคะ จะสวยงามมากๆ แล้วก็คิ้วของคุณด้วยนะคะ ต่อไปนะคะ ทุกคนก็จะหวั่นว่าเดี๋ยวมีนะคะรอยย่นตรงบริเวณนี้นะคะ ให้เรานะคะเอานิ้วกลางทั้งสองมาวางไว้ตรงบริเวณนะคะ ตรงปีกจมูกนะคะ แล้วก็นะคะกดขึ้นมาแบบนี้นะคะ กด นะคะลูดขึ้นมาแบบนี้นะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมีการปาด ปาดนะคะ ใครที่มีคางสองชั้น ลูบขึ้นไป กดนิดนึงนะคะ เป็นการดึงกระชับหน้า แล้วก็เป็นการบริหารไปด้วยกันนะคะ ทำสปาหน้า เสร็จเรียบร้อยนะคะ ใครที่มี เหนียงหรือว่ามีรอยเหี่ยวย่นตรงนี้นะคะ เอามือมา ประกบกันนะคะ เสร็จแล้วก็ให้ ดึงนะคะ แยกมือทั้งสอง ให้ดึงนวดขึ้นไป ตรงบริเวณท้ายถอยนะคะ ก็เป็นการกระชับบริเวณใบหน้า เรียบร้อยนะคะ ถ้าต่อไปนะคะ ใครที่กลัวหน้าผากที่มีรอยเหี่ยวย่นนะคะ เอาจับมือกำมือแบบนี้นะคะ วางตรงจุดบริเวณวางคิ้วนะคะ แล้วก็ใช้มะเงกที่แหลมๆนะคะ กดลงไปดึงขึ้นไป ดึงถูขึ้นไป ดึงนะ มาถึงตรงบริเวณขมับ มาเริ่มอีกรอบแล้วก็นะคะ กรีดนะคะ แยกออกจากกัน ใต้ ถุงใต้ตา เสร็จเรียบร้อยนะคะ กด แล้วก็เอามือนะคะ มาถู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 กันนะคะ ให้ร้อนๆเลย แล้วก็ เอามาโปะตรงบริเวณดวงตา ค่อยลืมตา วิธีทั้งหมดนะคะ ก็จะเป็นวิธีการบริหารนะคะ แล้วก็เป็นการนวดสปาหรือว่ากระชับนะคะใบหน้านะคะทำให้หน้าของคุณดูอ่อนเยาว์ไร้รอยตีนกา อย่างน้อยเราอายุมากขึ้นนะคะ ไม่อยากไปศัลยกรรมแบบเจ็บๆนะคะ ก็สามารถที่จะนำวิธีนี้ไปใช้ได้เลยนะคะ วันนี้นะคะ เพชรขอให้ท่านผู้ชมที่มีสุขภาพแข็งแรงนะคะ แล้วก็นะคะขอให้สวยๆรวยๆกันทุกท่านเลยนะคะ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ เพชรจะนำสาระดีๆ และประโยชน์มาฝากอีกค่ะสำหรับวันนี้เพชรขอลาไปก่อนนะคะ ขอบคุณมากๆและสวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ